สวัสดีครับ ช่องรอยกรรม ขอเชิญคุณเอนกายลง ทำจิตใจให้สงบ แล้วจินตนาการตามเสียงเล่าของผมนะครับ เรื่องนี้มีชื่อว่า หนี้แผ่นดิน เงาอดีตที่ตามทวงคืน ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สี่สิบ ปีก่อน ในหมู่บ้านชายทุ่งที่เงียบสงบแห่งหนึ่ง มีชายคนหนึ่งนามว่า นายทองคำ เขาเป็นเศรษฐีเงินกู้ที่ใหญ่ที่สุดในตำบล ทองคำเป็นคนฉลาดแกมโกง เขามักจะใช้ช่องโหว่ของกฎหมาย และหนังสือสัญญาที่ชาวบ้านอ่านไม่ออก เข้ามายึดครองที่นาของชาวบ้านที่เดือดร้อน วันหนึ่ง ป้าสาย หญิงม่ายยากจนคนหนึ่ง ได้นำโฉนดที่ดินผืนสุดท้าย ซึ่งเป็นมรดกตกทอดมาจำนองกับทองคำ เพื่อหาเงินไปรักษาลูกชายที่ป่วยหนัก ทองคำเห็นว่าที่ดินผืนนั้นเป็นทำเลทอง ติดริมน้ำและมีดินอุดมสมบูรณ์ จึงวางแผนสกปรกในสัญญาโดยที่ป้าสายไม่รู้ เมื่อถึงเวลาใช้คืน ทองคำโกงดอกเบี้ยจนป้าสายไม่มีปัญญาจ่าย และในที่สุด เขาก็สั่งลูกน้องให้ขับไล่ป้าสายและลูกที่ยังไม่หายดีออกจากกระท่อมในคืนที่ฝนตกหนัก ป้าสายคุกเข่าอ้อนวอนแถบเท้าทองคำ ท่านเศรษฐีได้โปรดเถิด ข้าขอแค่ที่ซุกหัวนอนให้ลูกข้าแข็งแรงกว่านี้ก่อน แล้วข้าจะยอมไปทุกที่ ทองคำสะบัดหน้าหนีแล้วพูดอย่างเย็นชาว่า ธุรกิจก็คือธุรกิจ แผ่นดินนี้เป็นของข้าตามกฎหมายแล้ว ออกไปซะ ป้าสายคว้าดินขึ้นมาหนึ่งกำมือ น้ำตาไหลนองหน้า เธอกล่าวคำสาบานด้วยเสียงที่สั่นเครือว่า หากความยุติธรรมในโลกนี้ไม่มีจริง ขอให้แผ่นดินที่ท่านแย่งชิงไป จงเป็นดั่งไฟที่เผาผลาญใจท่านไปจนวันตาย เงินทองที่ท่านมี ขอให้มันซื้อลมหายใจและความสุขไม่ได้แม้เพียงเสี้ยววินาที กาลเวลาผ่านไป ยี่สิบ ปี ทองคำกลายเป็นมหาเศรษฐีระดับจังหวัด เขามีคฤหาสน์หลังใหญ่ มีรถยนต์หรู และมีลูกชายเพียงคนเดียวชื่อธนา ที่เขาฟูมฟักและหวังจะให้สืบทอดกิจการทั้งหมด ทองคำลืมเรื่องป้าสายไปนานแล้ว สำหรับเขาชัยชนะคือความถูกต้อง แต่ว่าความสุขของเขากลับเปราะบางอย่างประหลาด ทุกครั้งที่เขานอนหลับในห้องแอร์อันเย็นฉ่ำ เขามักจะได้ยินเสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกะสีเก่าๆ และเสียงสะอื้นของเด็กดังแว่วมาตามลมเสมอ แต่เมื่อลืมตาขึ้นทุกอย่างก็เงียบสงบ ยิ่งเขาพยายามทำบุญล้างกรรมด้วยการบริจาคเงินจำนวนมาก สร้างป้ายชื่อตัวเองตัวใหญ่ๆติดตามวัด เขากลับยิ่งรู้สึกกระสับกระส่ายเหมือนมีไฟรุ่มร้อนอยู่ในอกตลอดเวลา จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเมื่อธนา ลูกชายสุดรัก ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์อย่างรุนแรงในวันที่เขากำลังจะเรียนจบจากต่างประเทศ ธนากลายเป็นเจ้าชายนิทราที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ตลอดเวลา ทองคำทุ่มเทเงินมหาศาลจ้างหมอที่เก่งที่สุดจากทั่วโลก ซื้ออุปกรณ์การแพทย์ที่ทันสมัยที่สุดมาไว้ที่บ้าน แต่หมอทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ร่างกายไม่มีปัญหากระทบกระเทือนรุนแรงจนไม่ฝืน แต่น่าแปลกที่คนไข้ดูเหมือนไม่ยอมกลับมาเอง วันหนึ่ง ขณะที่ทองคำนั่งเฝ้าลูกชายอย่างท้อแท้ มีพระธุดงค์รูปหนึ่งเดินผ่านหน้าคฤหาสน์ ทองคำที่ปกติไม่เชื่อเรื่องเร้นลับ กลับรู้สึกสังหรณ์ใจอย่างประหลาด จึงรีบนิมนต์ท่านเข้ามา พระธุดงค์มองหน้าทองคำด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยความเมตตา แต่แฝงด้วยความสลดใจ ท่านกล่าวเพียงสั้นๆว่า โยมครอบครองแผ่นดินได้ทั่วปฐพี แต่โยมไม่อาจครอบครองใจที่สงบสุขได้ เพราะแผ่นดินที่โยมนั่งทับอยู่นั้น มันร้อนด้วยน้ำตาของคนที่เขารักมันยิ่งกว่าชีวิต ทองคำนิ่งอึ้งไปครู่ใหญ่ ความทรงจำเกี่ยวกับป้าสายที่ถูกฝังไว้ลึกสุดใจ ผุดขึ้นมาอย่างชัดเจน ทองคำเริ่มออกตามหาป้าสายและลูกชาย แต่สิ่งที่เขาพบกลับมีเพียงหลุมศพเก่าๆสองหลุมที่ท้ายวัด ป้าสายเสียชีวิตด้วยความตรอมใจ หลังจากลูกชายจากไปไม่กี่ปีหลังถูกไล่ที่ ความรู้สึกผิดที่รุมเร้าทำให้ทองคำล้มป่วยลงอย่างรวดเร็ว ร่างกายที่เคยแข็งแรงกลับซูบผอมจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก เขาพบว่าเงินพันล้านที่มีอยู่ในธนาคาร ไม่สามารถช่วยให้เขากลืนข้าวได้ลงแม้แต่คำเดียว ความเจ็บปวดในกระดูกทำให้เขาร้องโหยหวน เหมือนเสียงที่ป้าสายเคยร้องไห้ในอดีต ในวาระสุดท้าย ทองคำตัดสินใจทำสิ่งที่เขาไม่เคยคิดจะทำ เขาเรียกทนายมาสั่งเสีย ให้โอนกรรมสิทธิ์ที่ดินทั้งหมดที่เขาเคยยึดมาอย่างไม่ชอบธรรม คืนให้แก่กองทุนเพื่อผู้ยากไร้ และเปลี่ยนคฤหาสน์ของเขาให้เป็นสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้า ในวันที่เขาลงนามในเอกสารใบสุดท้ายเสร็จสิ้น หัวใจของทองคำรู้สึกเบาหวิวอย่างที่ไม่เคยมาก่อน เขาสั่งให้คนเข็นรถเข็นไปที่ห้องของลูกชาย เขาจับมือธนาแล้วกระซิบว่า พ่อคืนเขาไปหมดแล้วลูก เราไปกันเถอะ มหัศจรรย์ที่น้ำตาหยดหนึ่งไหลออกจากตาของธนาที่ปิดสนิทมานาน และในคืนนั้นเอง ทั้งพ่อและลูกก็จากกันไปอย่างสงบพร้อมๆกัน เรื่องราวของนายทองคำสอนให้เราเห็นว่า กรรมไม่ใช่เรื่องของความโชคร้าย แต่มันคือผลของการกระทำ เงินซื้อไม่ได้ทุกอย่าง โดยเฉพาะความรู้สึกผิดชอบชั่วดี และเวลาที่สูญเสียไป การเบียดเบียนผู้อื่นอาจได้มาซึ่งวัตถุ แต่ต้องแลกด้วยความสงบในใจ ซึ่งเป็นสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดของมนุษย์ แม้เราจะกลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้ แต่การยอมรับผิดและพยายามแก้ไขในปัจจุบัน คือแนวทางเดียวที่ทำให้จิตวิญญาณ หลุดพ้นจากพันธนาการแห่งกรรม ดินทุกก้อน น้ำทุกหยด มีเจ้าของ เจ้าของที่แท้จริงคือคุณธรรม ใครก็ตามที่ผิดต่อคุณธรรม แผ่นดินนั้นจะร้อนดั่งไฟเผาเสมอ